เมนูแกงสไตล์อินเดียนะครับจะมีหลากหลายรูปแบบครับหนึ่งในรูปแบบที่น่าสนใจก็คือจะมีลักษณะเป็นน้ำแกงที่มีรสชาติของกะทิผสมผสานอยู่กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับวันนี้ครับเมนูที่เราทำมาจากแรงบันดาลใจของแกงประเภทนี้นั่นเองครับเราจะทำแกงไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ความโดดเด่นของแกงชนิดนี้นะครับก็คือถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะฮะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเป็นถั่วที่มีโปรตีนสำหรับคนที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์ก็ทดแทนกันได้นะครับเรียกว่าเป็นอาหารทานเล่นได้เลยนะฮะแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับถั่วชนิดอื่นๆเนี่ยครับเขาจะมีเส้นใยค่อนข้างสูงทำให้ช่วยลดการดูดซึมไขมันด้วยนะครับเราใช้ทั้งหมด80 กรัมครับผมเสร็จแล้วนะครับผมตั้งกระทะนะครับ เอาถั่วลงมาคั่วครับผม ใช้ไฟร้อนสุดเลยนะฮะ คั่วไม่ต้องนานนะครับประมาณสัก2 นาทีก็พอแล้วครับ เอาละเอามาใส่ครกนะครับ เดี๋ยวผมจะโขกให้แหลกนะฮะในขณะเดียวกันนะครับกระทะใบเดิมเลยครับเราใส่น้ำมันลงไป2ช้อนโต๊ะครับผม กระเทียม2กลีบนะครับ บดลงไปผสมกับหอมใหญ่นะฮะ แล้วก็ ใส่ลงไปในกระทะร้อนๆครับผม ผัดให้พอนุ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปครับผมไก่วันนี้เราใช้เป็นสะโพกนะฮะ ติดหนัง ก็ผัดให้ด้านนอกสุกขึ้นเล็กน้อยครับกลับมาที่ถั่วของเรานะครับตอนนี้พักไว้เล็กน้อยเย็นลงแล้วครับก็โขกครับผม โขกให้พอแหลกนะครับ แล้วก็ใส่ขมิ้นตามลงไป พริกป่น ยี่หร่า อบเชย แล้วก็ลูกผักชี สุดท้ายนะฮะเกลือเล็กน้อยครับผม โขกตอนให้ถั่วของเราแหลกดีครับกลับมาดูที่ไก่ครับผมผัดให้ผิวด้านนอกพอสุกดีนะครับด้านในนี่ยังไม่ต้องสุกนะฮะไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็ใส่ถั่วที่ผสมเครื่องเทศทั้งหลายเนี่ยครับลงไปครับ ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง ผัดเล็กน้อยนะครับ เวลาสไปซ์หรือพวกเครื่องเทศเนี่ยครับเขาเจอกับความร้อนเขาก็จะมีความหอมขึ้นอีกนะฮะ เรารู้สึกว่ากลิ่นหอมดีแล้วนะฮะก็ใช้ได้แล้วครับเติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ1ถ้วยตวงครับผม นอกจากน้ำสะอาดแล้วนะครับวันนี้นะฮะรสชาติแกงของเราจะอร่อยไม่ได้เลยถ้าขาดกะทิครับผมวันนี้นะฮะผมใช้กะทิน้ำสำเร็จรูปต้องบอกว่าเป็นความสะดวกที่ ช่วยทำให้คนรุ่นใหม่ที่ชอบทำอาหารเนี่ยนะครับเข้าครัวได้ง่ายยิ่งขึ้นครับไม่ต้องวิ่งไปหาซื้อกะทิมาคั้นให้เสียเวลานะครับนอกจากนั้นนะฮะวิธีการเปิดของเขาเนี่ยก็ยังง่ายด้วยเราไม่ต้องใช้ที่เปิดกระป๋องนะครับ อย่างนี้ได้เลยครับเราใช้กระป๋องหนึ่งเนี่ยนะครับปกติแล้วจะ400มิลลิลิตรเราใช้ทั้งหมด1ถ้วยตวงครับผม ที่เหลือนี่เราสามารถแช่เย็นเก็บไว้ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็คนเบาๆนะฮะ พอเดือดอีกครั้งให้เราลดไฟแล้วก็เคี่ยวด้วยไฟกลางๆเป็นเวลา 20 นาทีจนเนื้อไก่ของเราสุกดีครับ แกงตัวนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำแกงเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มีส่วนประกอบของถั่วเยอะดังนั้นเนี่ยครับเราอย่าใช้ไฟแรงแล้วต้องคนเบาๆเป็นระยะระยะนะฮะไม่งั้นก้นหม้อจะไหม้เอาละครับผมจะเพิ่มผักเผือกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสามารถใส่เป็นกะหล่ำดอกก็ได้ใส่เป็นบรอกโคลีก็ได้แต่ใส่ตอนท้ายๆเนี่ยครับพอแป๊บเดียวก็สุกแล้วสัก2นาทีก็พอแล้วฮะนะครับใส่ลงไปแล้วก็คนเบาๆนะครับ ผมปรุงรสด้วยเกลือเพิ่มเล็กน้อยนะฮะเกลือเรามาใส่ตอนหลังเลยก็ได้นะครับตอนแรกที่เราใส่ตำกระถั่วเพื่อให้มันแหลกขึ้นง่ายนะครับตอนหลังเนี่ยเป็นการเรียกว่า ชิมแล้วก็ปรับรสครั้งสุดท้ายนะครับแกงสูตรนี้นะฮะเราจะใส่รสเปรี้ยวนิดหนึ่ง เปรี้ยวจากมะนาวครับผม จุดเด่นของเขานะครับจะเห็นว่าเราไม่มีใส่น้ำตาลเลยความหวานของเขามาจากถั่วมาจากกะทินะครับแล้วก็มาจากหอมที่เราผัดด้วยครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แต่งหน้าด้วยผักชีสวยๆสักช่อครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นรสชาติของแกงที่แตกต่างจากแกงบ้านเรานะครับแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องหลงรักอย่างแน่นอนลองทำกันดูนะครับและนี่ก็คือแกงไก่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ติดตามรายการเราได้อย่างง่ายๆนะครับรับรองว่าแฟนๆชาว YouTube จะไม่พลาดรายการพลพรรคนักปรุงอย่างแน่นอนครับกดปุ่ม subscribe เลยครับ